สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.K7 นะครับ
Oh, Harpkazoi?
วันนี้คิดว่าจะมาสั้นๆนะครับ ก็คือจะมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าผมเจอปัญหา
Zarbra Arena.
เล่นไปแล้วมันย้อนเวลาครับ เดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่ง คือพอผมเล่นไปอย่างเนี้ยครอบครัวเนี้ยผมเล่นไปสักพักตั้งแต่น้องยังเป็นวัยเตาะแตะนะครับ เล่นจนน้องทักษะเต็มนะครับ พอทักษะเต็มแล้ว เนี่ย จะให้ดู อันนี้สิถูกแล้ว มีความคิดสร้างสรรค์อุปนิสัย เอ้า ไม่ติดเหรอ คือน้องจะได้ จริงๆมันจะได้พวกเด็กมีพรสวรรค์อะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ เนี่ย คืออุตส่าห์เล่นซะไอ้พวก เขาเรียกอะไรนะ skill น้องเต็มหมดเลยนะครับ ตอนเป็นวัยต่อแตะ มันไม่ติดเนี่ยมัน bug เนี่ยแต่ว่า อันนี้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ก็ปัญหาใหญ่ก็คือ โดนย้อนเวลา ที่ผมไม่ค่อยเล่นเพราะว่าผมโดนย้อนเวลาไปค่อนข้าง เสียอารมณ์นะครับ คือเราเล่นมาตั้งระยะหนึ่งอ่ะมันเจออะไรตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมล่ะ พอมาเล่นใหม่มันไม่ใช่ว่าจะเจอเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ พบปะผู้คนไปโน้นไปนี่เหตุการณ์บางเหตุการณ์มันก็ไม่เกิดนะ ก็เนี่ยอย่างตอนนี้ถ้าเกิดผมกด เข้าไปปรับแต่งตัวละครนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนในโหมดสร้างซิมเนี่ยมันจะ บั๊กนะครับ พอมันบั๊กแล้วมันก็จะ ย้อนเวลากลับไปในเซฟวันแรกที่ผมลงเมืองเลยน้องก็เป็นวัยต่อแตะ เงินก็ยังมีอยู่ 20,000 เท่าเดิมนะครับวันนี้ผมเล่นจนเงิน 400,000 แล้ว แล้วก็ skill อะไรต่างๆนานาก็จะลดลง คือจะไม่มี skill อะไรเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักใจเนาะก็ จากที่ได้ลองคุยในกลุ่มในเพจดู นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพจคุณดาวนภันด้วยนะครับ ก็ เขาบอกว่าลองเซฟแบบ ออกนอกเมืองดูนะครับ น่าจะเซฟได้ เพราะว่าพอผมเล่นไปเนี้ย ผมกด บันทึกแบบเนี้ย มันก็ขึ้นเวลานะครับ ว่าสมมติว่าผมเล่นตอนเที่ยง มันก็บันทึกเที่ยงพอผมบันทึกอีกทีหนึ่งตอนบ่ายสองมันก็บันทึกว่าบ่ายสอง แต่พอผมออกจากเกมแล้วเข้ามาใหม่ กดตัวที่บันทึกบ่ายสองแล้วมันก็เหมือนกับว่าย้อนกลับไปเป็นวันแรกที่ผมลงเมืองเลย ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเริ่มเซฟใหม่อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นปัญหาผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะมอดหรือว่าเป็นเพราะ ทางระบบเกมนะครับ คือหลังจากที่ได้คุยมาเขาบอกว่าลองกด เซฟแบบนี้ครับ กดจัดการเมือง F5 เนี่ย แล้วก็บันทึกเกมแล้วไปที่จัดการเมืองนะครับ คือเป็นการเซฟระบบแบบนี้จะเซฟได้ ซึ่งผมลองดูเล่นไปสักพัก แล้วก็ เซฟแบบนี้นะครับ คือออกไปนอกเมือง ไปเลือกครอบครัวที่เราจะเล่นอะไรแบบนี้ เนี่ยพออยู่หน้านี้ปุ๊บเรากลับไปเล่นใหม่ ก็ จะเป็นเซฟเดิมนะครับ แล้วก็พอเราออกจากเกมแล้วก็เข้ามาก็จะเป็นเซฟนี้เหมือนเดิม ก็คือแบบนี้มันเซฟได้ แต่ถ้าโชคดีก็กดบันทึกมันก็ติดให้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ของผมจะโดนย้อนเวลาไปวันแรกๆเลย บางทีเล่น วันจันทร์ถูกย้อนกลับไปวันศุกร์ อะไรแบบนี้ แต่ที่หลายๆคนเจอนั่นแหละ แต่ของผมอ่ะโดนย้อนไปหนักมากนะครับ ก็คือเล่นไม่ว่าจะเล่นไปนานเท่าไหร่ ย้อนกลับไปวันแรกที่ผมลง ที่ดิน มันไม่ใช่แล้วอ่ะ สงสัยเกมจะเกลียดผมมาก พอเป็นแบบนี้นะครับเวลาแล้วก็เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ กดที่ครอบครัวนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้แทน แก้ไขไว้รูปดินสอนะ ก็ตรงนี้ก็จะแก้ไขได้เหมือนกัน
Chuba Yuba.
โอเค เซฟที่แล้วที่ผมเล่นไปนะครับ คือพอน้องเป็นวัยต่อเตะเป่าเทียนปุ๊บ ผมกดชิปที่ตัวน้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนในโหมดสร้างซิม กลายเป็นว่าน้องเป็นวัยต่อแตะเหมือนเดิมนะครับ ผมออกไปก็นั่นแหละ ถูกย้อนเวลา นี้เราก็แต่งไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงสูตร แต่หน้าน้องสวยอยู่นะตรงนี้ หน้าตาโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนทีหลัง เราก็แต่งตามที่เราชอบไปได้เลย ทรงผมเดิมก็ทรงนี้ ก็ใช้วิธีเซฟแบบนี้นะครับ มันก็จะเซฟได้อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะปรับเปลี่ยนใน ตัวละครอะไรแบบนี้ แนะนำให้กดเซฟแบบ ออกมานอกเมืองก่อน แล้วก็ใช้วิธีนี้ในการเปลี่ยนตัวละครก็ได้ คือก่อนออกมานอกเมืองอ่ะ เราก็กดใส่สูตรอะไรให้เรียบร้อยก็ได้ มันจะได้ปรับได้หมดนะครับ ทั้งวัยทั้งอะไร ทั้ง skin อันนี้ใส่ skin ไม่ได้นะ เพราะว่า ผมไม่ได้ อ๋อ ใส่ได้เหรอ โอเค ใส่ได้ก็ใส่ได้ ใส่ skin ได้ แต่ว่ามันปรับรูปร่างไม่ได้นะครับ คืออ้วนผอมอะไรแบบนี้ ก็เป็น วิธีแก้ การย้อนเวลาเฉพาะหน้านะ สำหรับใครที่ว่ายังเจอบั๊กย้อนเวลาอยู่นะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะ น่าจะพอช่วยให้เล่นได้บ้างนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเรารอทาง EA เขาแก้ให้อะผมไม่รู้ว่า เขารับเรื่องแล้วหรือยัง หรือว่าเขารู้หรือเปล่าว่ามีบั๊กตัวนี้อยู่ ก็คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่ามันจะเป็นปกติ ก็เราก็ เซฟแบบนี้ไปแหละ คือถ้าเรารอเราก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ บางทีเรารอให้เขาแก้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มาถามว่าแก้หรือยัง แก้หรือยังอะไรแบบเนี้ย เขาก็ยังไม่ได้แก้ให้เรา ก็สั้นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มา แชร์วิธีการ หลบเลี่ยงบั๊กย้อนเวลานะครับ ก็เวลา วิธีเซฟแบบ มันไม่บันทึกให้นะครับ ก็น่าจะใช้วิธีนี้ไปก่อน แต่ถ้าใช้วิธีนี้แล้วยังไม่ได้ผลก็แสดงว่า ต้องรออย่างเดียวเลยนะครับ แบบนั้น แต่ผมลองดูแล้วมันได้ผลนะ ตอนแรกผมก็เซฟไม่ได้ พอกดเซฟไปเรื่อยๆปุ๊บมันเซฟให้แหละ แต่ว่ามันไม่เซฟให้เรา พอผมออกจากเกม ปิดเครื่องไปนอน แล้วก็พออีกวันหนึ่งพอเปิดเครื่องมาเล่นเกมก็ ต้องเล่นใหม่หมดนะครับ เสียอารมณ์มากๆแบบนั้น โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็มาแชร์วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างที่บอกไปแล้วแหละ สั้นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็เข้ามาฟังผมบ่นปัญหา การย้อนเวลานี้แหละ เนาะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอารมณ์เสียไม่แพ้ผมนะครับ ตรงนี้ โดนย้อนเวลาเล่นมาตั้งเยอะ จะให้เล่นเหมือนเดิมมันก็ อารมณ์มันไม่ได้แล้วอะมันไม่ตื่นเต้นเหมือนเล่นครั้งแรก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ